สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องเติ้ลขวัญ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็จะอึมครึมนิดนึงนะคะ เพราะว่าฟ้าก็เริ่มมืดลงมาแล้วนะคะ พ่อก็ไล่วัวมาแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้ก็พาออกไปเที่ยวรอบทุ่งข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะ แม่เติ้ลขวัญจะมาแนะนำวิธีการปลูกหญ้าขนแบบปักดำนะคะ ก็มีคำถามเข้ามาหลายคำถาม อย่างเช่น ปักดำควรแช่น้ำไหม แล้วก็ใส่ปุ๋ยตอนไหนนะคะ เอาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดิน ที่จะปักดำหญ้าขนเรียบร้อยแล้ว ดินมันก็จะเปียกๆแฉะๆโดยประมาณนะคะ ทุกคนประมาณนั้นนะคะสำหรับดินที่ไม่ได้มีน้ำขังนะคะ ก็เราก็จะปักดำเข้าไปเลย ปักดำแบบข้าวนี่แหละค่ะ ปักดำ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเลย อย่าให้น้ำมันขังนะคะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่น้ำขังต้น ต้นหญ้าขนของเราอาจจะเน่าได้ เปอร์เซ็นต์การงอกอาจจะน้อยลงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราอย่าปล่อยให้น้ำมันขัง ก็ปล่อยให้น้ำมันแห้ง ดินก็จะมีความชื้นอยู่ในนั้น หลังจากประมาณ สิบห้า วันโดยประมาณนะคะ ก็จะมีใบอ่อนแตกออกมานะคะ ใบอ่อนแตกออกมา ทีนี้เราค่อยปล่อยน้ำลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะคะ แนะนำให้ใช้ปุ๋ยยูเรียนะคะ เพื่อจะเป็นการกระตุ้น ให้ใบหญ้าขนนั้นออกเร็วมากขึ้นนะคะ จากนั้นพอมันยาวประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ เราก็ตัดเลย
ก็ตัดให้วัวกินได้เลยนะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็ทำการหว่านปุ๋ยลงไปอีกลงไปใหม่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ จากนั้นหญ้าขนก็จะค่อยๆแตกกอออกมาใหญ่ขึ้น จากนั้นพอยาวเราก็ตัดทำวนเวียนอยู่แบบนี้หญ้าขนก็จะค่อยๆแตกกอใหญ่ขึ้น มีความหนาแน่นอย่างในภาพแบบนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปการปลูกหญ้าขนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดยังมีข้อสงสัย หรือมีคำติชม มีคำแนะนำดีๆ ก็สามารถที่จะเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้กับช่องเติ้ลขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ